กรณียิงปะทะชายแดนไทย กัมพูชา ความจริงที่ซับซ้อนกว่าที่คุณคิด แต่นี่คือจุดที่คนใหญ่ทิ่มท้วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้ชายแดนไทย กัมพูชาเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมายังคงเป็นประเด็นร้อนแรงและคลุกคลีกระแสการสนทนาหลังจากที่กัมพูชาออกแถลงข่าวว่าพลเรือนของพวกเขาได้รับการยิงจากฝ่ายไทย ซึ่งส่งผลให้เกิดผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บกัมพูชาจึงเตรียมยื่นร้องต่อองค์กรระหว่างประเทศให้ไทยรับผิดชอบเหตุการณ์นี้ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าก่อนหน้านี้ เพียง 2 วันทหารไทยก็เคยเผชิญกับเหตุการณ์ทุ่นระเบิดที่ห้วยตาม ฮาเรียจังหวัดศรีสะเกษซึ่งทำให้ทหารไทยบาดเจ็บ 4 นาย และกัมพูชาก็ไม่ได้รับผิดชอบอย่างเป็นทางการนี่คือจุดที่คนใหญ่ทิ่มท้วง ทั้งนี้การสืบสวนของทั้งสองฝ่ายยังคงดำเนินการอยู่โดยมีคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน AOT และผู้เชี่ยวชาญต่างชาติร่วมตรวจสอบเพื่อหาความจริงที่แท้จริงแต่คำถามที่น่าสนใจคือทำไมกัมพูชาถึงรีบประโคมข่าวและออกแถลงการกล่าวประณามไทยก่อนที่จะมีการสืบสวนอย่างเป็นทางการและทำไมไทยก็ไม่ได้รับผิดชอบเหตุการณ์ทุ่นระเบิดก่อนหน้านี้อย่างเป็นทางการ คุณคิดยังไง ควรจะมีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ห้อยอย่างไร มาร่วมพูดคุยในการเมืองที่เปิดกว้างและเต็มไปด้วยความเข้าใจกันมากขึ้น